สวัสดีครับเพื่อนๆชาว X Mobile ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับแรกนะครับ วันนี้แรกจะเอาเจ้าตัวนี้มานะครับ Nubia Nubia แซด หกสิบ เอส Pro นั่นเองนะฮะที่เอามาก็คือตัวเนี้ยแรกมีความรู้สึกว่าจะเอามา recommend เพื่อนๆเลยว่าสำหรับสายเกมและสายถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มีbudget ไม่มากนะฮะตัวนี้ในความรู้สึกของแรกเองคิดว่าตัวนี้น่าจะคุ้มค่าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน เคสที่แรกบอกไปดังกล่าวเลยนะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยเฮ้อันนี้แอคแกะมาแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Nubia แซด หกสิบ เอส Pro นะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ว่าเออในกล่องมันมีอะไรบ้างนะฮะตัวนี้แรกเอาตัว ห้าหนึ่งสอง มานะฮะเป็นสีออกสีฟ้าโทนฟ้ามุกอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ใครจะเลือกนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะก็ใส่ซองอย่างนี้มาให้นะฮะก็ตามสไตล์ Nubia เลยนะฮะข้างในก็จะมีอ c เซสซอรี่ให้นะครับ ตรงนี้เผื่อใครอยากลองดูนะฮะก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะฮะมี user guide แล้วก็จะมีเคสที่เป็นอ่า พลาสติกนะฮะขุ่นๆหน่อยนะฮะเขียนว่า Nubia นะครับตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกใสนะก็เป็นขุ่นๆหน่อยนะฮะก็สไตล์ Nubia แล้วก็จะทำมาประมาณนี้นะฮะใครอยากที่จะไม่ให้อ่ามัน ถลอกนะฮะก็ไปซื้อเคสใหม่นะครับเคสตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าน่าจะ ทำให้มัน กระทบต่อ body ของตัวเครื่องได้นะฮะนี่ที่ชาร์จก็เอกลักษณ์ของ Nubia เลยตรงนี้นะครับ มากับ fast charge ที่เขาให้มามาดูนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็สูงสุดอย่างที่เรารู้กันนะฮะก็ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูเลย เนี่ยฮะ ก็ เนี่ยจะไม่ได้แกะเลยนะฮะเดี๋ยวโอเคใส่เข้าไปก่อน อ่าแล้วก็ตัวนี้ถ้าให้เรารู้กันก็เป็น สายสีแดงชัวร์เนี่ยฮะเป็น Type C นะครับเป็น Type C สายสีแดง ให้มา C to C นั่นเองนี่เพื่อจะเห็น ความคุณภาพความสวยงามของ Nubia นะฮะความประหยัดนะเรียกว่าประหยัดเลยก็แล้วกันนะฮะตอนนี้สำหรับใครที่มีงบจำกัดนะครับ Nubia นะตอนนี้เรียกว่าน่าจะกินขาด นะครับสำหรับ มือถือที่คนที่เอาไปเน้นในเรื่องของการ เล่นเกมแล้วก็ถ่ายรูปบ้างนะฮะแต่ถ่ายรูปเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะฮะก็ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยจัดเต็มเลยนะฮะโอเคข้างในก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรบ้าง มากมายไปกว่านี้นะครับ Nubia แซด หกสิบ เอส Pro อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเคเรามาดูในเรื่องของ ยู ไอ Interface กันเลยดีกว่านะครับตัวนี้แอคเอาเป็น ROM ซี เอ็น มานะฮะเห็นว่ามี ROM Global ด้วยนะฮะก็ตอนนี้ไม่แน่ใจว่า จะมีใคร flash Global ได้หรือไม่นะฮะเดี๋ยวแอคลองหาข้อมูลมานะฮะตอนนี้แอคใส่ในเรื่องของ เขาเรียกว่า Account จีนเข้าไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะก็สามารถที่จะใช้งาน เอ ไอ ต่างๆของเครื่องได้ ครอบคลุมเลยนะฮะก็ถือว่าที่เลือกเอา ซี เอ็น มานะฮะเพราะว่าอยากจะใช้ เอ ไอ ต่างๆนานานั่นเองนะซึ่งมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยลบภาพในการถ่ายภาพลบบุคคลที่ไม่พึงประสงค์ออกได้แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ เอ ไอ ของ Nubia นะฮะก็ถึงแม้จะเป็น ROM จีนนะก็สามารถที่จะอย่างที่บอกกันลง Play Store ได้นะครับ พิมพ์ไทยเขียนไทยได้ปกติเลยนะฮะเพื่อนๆได้ดู เนี่ยครับก็สามารถที่จะโหลดได้เล่นเฟซได้นั่นนู่นนี่ เป็นปกติเลยไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ใช้งานเนี่ยฮะ search ภาษาไทยได้สบายๆนะครับ เนี่ยฮะภาษาไทยก็มาให้นะฮะก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ ใช้งานอะไรไม่ได้อะไรยังไงนะฮะ YouTube ก็ดูได้ปกตินะครับประมาณนั้นเลยนี่ครับ นี่เราก็สามารถดู YouTube ได้ปกตินะครับแล้วความไหลลื่นของ Snapdragon แปด Gen สอง นะฮะก็อย่างที่รู้อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับก็ข้างใน System นะฮะก็มีอะไรไหมก็ไม่น่าจะมีอะไรแตกต่างจากเจ้าตัว Nubia รุ่นก่อนๆนะครับก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนานานะฮะถ้าจะมีนะฮะก็จะมีในเรื่องของ เอ ไอ เพิ่มเติมนะฮะตรงนี้นะฮะซึ่งเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ในบาง ฟังก์ชันนะครับต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรต้อง ลงบัญชีนะครับ Account ของ Nubia นะฮะซึ่งต้องใช้ ROM จีนอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะฮะก็ต้องประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเดตนะฮะภาษาก็จะมีภาษาไทยเออไม่จะมีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะฮะซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ตัว global นะฮะแต่ว่าลง Google ได้อย่างที่บอกนะฮะตรงนี้ นะเพื่อนๆก็เอาไปเช็คเอานะครับก็ลองเลือกนะครับประมาณนี้ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วอย่างที่บอกนะฮะก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันการถ่ายอ่าไม่ใช่การโทรผ่าน สัญญาณดาวเทียมแล้วก็ถือว่าเป็นตัวถูกที่มีการโทรผ่านสัญญาณดาวเทียมตัวที่ถูกที่สุดก็ว่าได้นะฮะแอคยังไม่เคยเจอนะครับที่มันถูกหรือไม่ถูกอะไรตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนี่ฮะเรา มี เอ ไอ ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆในการลบคน สมมุติว่าถ้าเราจะลบคนเราก็มันก็จะมี เอ ไอ ตรงนี้ให้เราทำไมนะวงกลมอ่ะเนี่ยฮะ เอ ไอ ก็จะทำงานของเขา generate ของเขาไปนะครับนั่นนู่นนี่พอวงกลมแล้วเราเราก็ start นะฮะ start ตรงนี้นี่ เอ ไอ เขาก็จะ gen ภาพให้เรานั่นนู่นนี่รอสักครู่นะฮะแต่เท่าที่ดูนะฮะของ Nubia การเนี่ยฮะการ gen นะฮะก็อาจจะช้าหรือขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรอ่าอินเทอร์เน็ตของเราด้วยเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงไปเลยเออเอาซะอย่างนั้นนะเขาก็จะ gen ไปแต่ว่าแอดดูแล้วแหละมันคือยังไม่ได้ค่อยฉลาดเท่าไหร่เท่าที่ควรนะฮะเอาตรงๆนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าทำงานได้ดีนะฮะบางอันก็ลบได้แบบสวยๆเลยนะฮะแต่ว่าไม่ได้รวดเร็วเหมือนค่ายใหญ่ๆเขาอันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมาแต่ถ้าเรามีเวลาแล้วก็ไม่ได้รีบอะไรมากก็ถือว่าใช้งานได้ปกติใช้ได้เลยนะครับอาจจะรอสักนิดนึงนะฮะเจนไปยังเนี่ย <coughs> ก็รอเนี่ยครับมันก็ลบได้นะฮะก็ยังถือว่าโอเคเนี่ยฮะตรงนี้เมื่อกี้จากเด็กผู้ชายกลายเป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็ลบอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของการใช้งาน เอ่อ เอ ไอ นะฮะของค่าย Nubia นะฮะก็มาในอัลบั้มเลยนะฮะเขาก็จะมีการ gen ภาพเป็นอย่างนี้ให้เรานะฮะนั่นนู่นนี่นะครับตรงนี้มีการเนี่ยฮะมี เอ ไอ Eraser นะฮะมี expand ก็คือการขยายกรอบของรูปให้นะฮะตรงนี้นะฮะก็จะมีการ generate ให้เหมือนกันนะฮะ เอ ไอ Photo นะฮะก็เราก็จะเอาหน้าเราไปใส่ในตัวพวกนี้ได้นั่นนู่นนี่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าเราต้อง make a photo ก่อนนะฮะตอนนี้ก็คือการดาวน์โหลดเข้าไปนั่นนู่นนี่แล้วก็เราก็จะรอหรือไม่รอก็แล้วแต่นะอย่างที่บอกนะฮะมันค่อนข้างที่จะมีความช้านิดนึงขึ้นอยู่กับ network นะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเนี่ยแอดคิดว่าเขาน่าจะต่อตรงจากเซิร์ฟเวอร์จีนเลยนะฮะก็จะอาจจะอาจจะมีการต้องรอนิดนึงนะฮะแต่ว่าเขาก็จะมีตุ่มให้ประมาณว่าเอาไว้ที่หลังดูที่หลังก็ได้นะฮะตอนนี้ก็กำลัง gen อยู่นะครับประมาณนั้นเราก็กลับไปเล่นอะไรอย่างอื่นแล้วก็กลับมาดูได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ยังมีให้เราเล่นนะครับตรงนั้นโอเคอันนี้ก็คือในเรื่องของตัว ยู ไอ นะฮะแล้วก็ System ต่างๆนะครับนี่ successful แล้วเขาก็เอามาให้เราเนี่ยก็จะเป็นรูปประมาณนี้ถูกใจไม่ถูกใจแล้วก็เจนใหม่ได้เรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเนี่ยฮะก็ฟังก์ชันต่างๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะฮะตรงนี้ก็ตามที่เรารู้ๆกันนะฮะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวิดีโอและรูปภาพกันเลยดีกว่า โอเค มาถึงใน ROM กล้องก็ให้เพื่อนๆดูสักนิดนึง บางคนอาจจะรู้กันแล้ว แต่บางคนยังไม่รู้จักค่ายนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ ตัวนี้นะฮะก็เขา นี่ฮะมากับตัว Ultra Wide นะฮะใช้ OmniVision โอ วี ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลนส์ สามสิบห้ามิลลิเมตรมิลลิเมตรเนี่ยเขาการันตีเลยนะฮะด้วยการใช้เซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก เนี่ยเขาทำมาได้ดีแล้วทำมาได้โอเคเลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นถ้าเกิดว่าเราโฟกัสที่ตัวกล่องนะฮะ Depth of Field เขาจะถือว่าเนียนๆเลยโอเค ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช้โหมด Portrait ก็ตามนะฮะวิดีโอก็เช่นกันนะฮะมีในเรื่องของการสั่นมาให้ นั่นนู่นนี่นะฮะแล้วก็สูงสุดได้ถึง แปด เค เลยทีเดียวนะโหดสุดๆนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยฮะ แปด เค เลยทีเดียวนะฮะที่เขาให้มานะฮะกล้องหน้าวิดีโอกล้องหน้าก็ สูงสุดได้กี่ K ล่ะเดี๋ยวดูซิเขามีบอกมาให้ไหมเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีเนี่ย ประมาณนี้อ่ากล้องหน้าถ้าเราลบเบอร์ออกลบอะไรออกเราจะเห็น ได้ชัด more setting อ่ากี่ K ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะแอดจะดูก่อนนะครับ อ่า วิดีโอกล้องหน้าอ่าอยู่ตรงนี้อ่าก็ได้แค่ Full เอช ดี เท่านั้นเองนะฮะก็ตรงนี้แต่ว่าในเรื่องของฟังก์ชันก็มีวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาเนี่ยฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะใช้งานได้นะฮะแต่เอามาใช้งานทำเป็น คอนเทนต์ได้เลยนะสบายๆนะฮะตัวนี้นะฮะให้เพื่อนๆได้เห็นกันนี่ฮะ แล้วก็มีในเรื่องของ Milky Way Light Night ใช่ไหมอ่าตรงนี้นะฮะใครที่ชอบถ่ายทางช้างเผือกช้างทางช้างเผือกนะฮะใช้ตัวนี้ได้เลยนะซึ่งก็ยังใช้เลนส์ได้ หลายระยะเลยนี่สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็กซ์ นะฮะแต่อย่างที่บอกนะฮะเอาระยะที่เขาให้มาเนี่ยโอเคดีกว่านะฮะคือคือ สิบสาม สามสิบห้า และ สามสิบ นะฮะแล้วก็โหมด Portrait นะฮะ สามสิบห้า ห้าสิบ แล้วก็ แปดสิบ นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ บังคับการเบลอได้จากตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจะให้เนี่ยฮะ การเบลอในแนวไหนเนี่ยมันจะเหมือน iPhone เลยนะฮะเป็น Natural เป็น Studio Light เป็น Color Light หรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆก็เลือกไปโดยส่วนตัวแอคชอบ Natural Natural นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ เนี่ยฮะต่างๆนานานะโหมด Pro ก็ใครที่เป็นแฟน Nubia อยู่แล้วนะดูได้เลยว่า Speed Shutter อะไรเนี่ย ฟังก์ชันตื่นๆต่างๆนะฮะโหมด RAW โหมดอะไรเนี่ยมาเต็มนะฮะโหมด Street ก็ยังให้มานะฮะแล้วก็อันนี้ก็คือ signature ของเขา ครับ Camera Family นะฮะก็จะเป็นการใช้โหมดกล้องนะครับในการถ่าย สถานการณ์ต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆน้ำตกถ่ายพระจันทร์ถ่าย อ่า Milky Way ถ่ายดาววิ่งถ่ายโอ้เยอะแยะเลยนะฮะตรงนี้นะฮะก็ให้มาเต็มนะฮะแล้วก็ถ่ายเป็นแบบเขาเรียกว่า Copy บุคคล หมายถึงว่าเวลาถ่าย ภาพรูปเดียวเราสามารถที่จะถ่ายเราคนเดียว ในหลายอิริยาบถในหนึ่งรูปโดยที่ใช้ฟังก์ชันของในกล้องก็ได้นะครับ ตรงนั้นอย่างรูปตรงนี้โคนนะฮะ นี่ฮะฟังก์ชันนี้นะฮะก็เราถ่ายหนึ่งช็อตย้ายที่ถ่ายหน่อยหนึ่งช็อตย้ายที่ถ่ายหนึ่งช็อตเราก็จะมีตัวเราหลายคนอยู่ในรูปเดียวกันนะฮะประมาณนั้นใครที่เห็นก็จะรู้ดีนะใครที่เป็นแฟนของ นูเบียนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยไม่ได้ขอพูดอะไรมากแล้วครับประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับตรงนั้น นี่นะฮะ นี่ฟังก์ชันในหลายๆอย่างเพื่อนๆลองเอาไปลองเล่นดู อย่างที่พูดอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะสำหรับใครที่ มีงบจำกัดนะครับแล้วก็ยิ่งชอบเล่นเกมชอบเล่นกล้องบ้าง ไม่ต้องถึงกับแบบต้องคมจ๋าหรือ อะไรอะต้องเป็นเซ็นเซอร์ที่แบบสูงๆเหมือนกับ กล้อง inter brand อะไรประมาณนั้นนะฮะตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของวิดีโอและรูปภาพกันเลยดีกว่า โอเคมาพูดถึงในเรื่องของกล้องกันเลยดีกว่ากล้องตัวนี้นะครับ main หลักนะฮะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก นะฮะอย่างที่แรกเคยบอกไปนะฮะแล้วก็ตัวในเรื่องของ Ultra Wide เนี่ยก็ใช้เซ็นเซอร์ของ OmniVision นะฮะ โอ วี ห้าสิบ เหมือนกันนะฮะถือว่า โอ วี ห้าสิบ เนี่ยโดยส่วนตัวเองเนี่ยชอบมากๆในการคุมแสงนะครับเวลาเราถ่ายรูปแสงเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะฮะมันเวลาถ่ายดวงไฟดวงอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเซ็นเซอร์อื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมี flare แล้วมันจะฟุ้งๆนะฮะแต่ว่า OmniVision จะ control ได้ดีจะคุมแสงเนี่ยเป็นก้อนเป็นลูกเลยสวยงามมากนะฮะในเรื่องของเซ็นเซอร์ตัวนี้อันนี้คือเอกลักษณ์ของเจ้าตัวเซ็นเซอร์ OmniVision นะฮะที่แรกชอบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมากับตัว โอ วี ห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์ใหญ่ๆเลยนะครับของเซ็นเซอร์ค่าย OmniVision นะครับตรงนี้นะฮะแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ Ultra Wide เนี่ยเขาก็ใช้ ตัวเดียวกันกับเลนส์ macro ด้วยนะฮะ หมายถึงว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะก็ใช้ในการถ่าย macro ไปด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะถึงแม้ว่ามันจะถ่ายได้ไม่ได้ใกล้มากจ๋าอะไรนะแต่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วก็ได้ใน ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของกล้อง tele นะฮะก็อย่างที่รู้ๆกันนะฮะก็ด้วยราคาด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะแปดล้านเมกะพิกเซลนะฮะใช้ Hynix นะฮะก็ตรงนั้นก็ถือว่า ให้มาให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นแบบ แบบแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรตามมารยาท <laughs> มากมากกว่านี้ไม่ได้นะฮะด้วยราคาประมาณนั้นเลยนะฮะในเรื่องของกล้องนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเลนส์หลักอย่างที่บอกนะฮะ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ว่าเป็นเซนเซอร์หนึ่งนิ้วหรือไม่ได้เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ตัวเบอร์เก้ารหัสเอ่อไม่ใช่รหัสเก้าที่สูงที่สุดนะฮะแต่ว่า เป็นตัวที่ นูเบียเลนส์หลักตัวนี้ใช้ตัวเลนส์หนึ่งชิ้น ที่มีจะพูดว่ายังไงดีอ่ะเป็นเลนส์หนึ่งชิ้นที่ทั้งมี layer ทั้งหมดหก layer อ่าตรงนั้นมากกว่าก็คือ หนึ่ง จี บวก หก พี นั่นเองนะฮะที่เรารู้ๆกันนะฮะ ก็ถือว่าในการคุมแสงในการถ่ายรูปในการใช้งานในที่แสงน้อยหรือการถ่าย ดาวหรือถ่ายอะไรที่มันมีแสงที่เราอยากจะคุมมันไม่ให้มันฟุ้งเนี่ยแอกว่าตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะนอกจากเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปแล้วได้บ้างนะฮะมันก็ยังเน้นในเรื่องของการเล่นเกมด้วยกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอแฟลชก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอย่างที่เคยบอกไปใครที่ชอบ ขาเกมแล้วก็เล่น กล้องด้วยประมาณหนึ่งเนี่ยตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน
โอเค test วิดีโอ Nubia แซด หกสิบ เอส Pro นะฮะ ตามสไตล์ได้เองเลยนะฮะ ด้วยความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ สามสิบ frame rate per second นะฮะ ก็เพียงพอ อันนี้ไม่ได้เปิดกันสั่นนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นก็ถือว่าชัดเจน แล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คมเลยทีเดียวนะฮะ โฟกัสโฟกัสอะไรเนี่ย สบายๆเลยนะฮะ เพื่อนๆจะเห็น นี่ฮะ นี่ นี่ฮะ ข้างนอกฟ้าเป็นฟ้าใสนะครับ Dynamic Range ถือว่าดีเลยทีเดียวนี่ขนาดถ่ายผ่านกระจกเข้าไปนะฮะ ก็ถือว่า ในร่มนะฮะ ก็ยังเห็นนะฮะ ยิ่งออกแดดไปพวกฟ้าพวกต้นไม้อะไรก็ยังถือว่าโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวลองซูมเข้าไปซิสูงสุดที่ สิบห้า เอ็กซ์ นะฮะ ก็ถือว่ายังเห็น detail บ้างนะฮะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ชัดอะไรมาก แต่ก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ ตรงมุมหลังคานะฮะ แล้วก็กลับมาที่เดิม เนี่ยฮะ ที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะฮะ ในการซูมนี่ก็ถือว่า smooth นะฮะเนี่ยฮะ เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ได้ว่ากระตุกอะไรแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรน่าเกลียดนะฮะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ วิดีโอนะฮะ แซด หกสิบ เอส Pro ประมาณนี้ โอเค มาดูวิดีโอมุมกว้างกัน <laughs> กล้องหน้ากันบ้างไม่ใช่มุมกว้างนะฮะ แต่ว่ากล้องหน้ามุมค่อนข้างที่จะแคบนะ ต้องถือสุดมือเลยนะ ถือว่าจะดู วิวได้ครบนะฮะ ตอนนี้แอดใช้ในเรื่องของการหน้าชัดหลังเบลอนะฮะ เผื่อที่จะเอาไปใช้ถ่ายรีวิวนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็มีฟังก์ชันมาให้ครบๆ ไม่ต้องใช้แอปเพิ่มอะไรนั่นนู่นนี่นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของการ เขาเรียกว่าจับที่หน้าของ แอค นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวมีโฟกัสด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะ control อ่า นี่ฮะแสงได้ด้วยนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะ มีโฟกัสข้างหน้าซึ่งก็เขาใช้เซ็นเซอร์ของอ่า ไฮไฮอ่าไม่ใช่ Hynix สิเป็น OmniVision นะฮะ นะฮะตรงนี้นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว Dynamic Range ดีนั่นนู่นนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับกล้องหน้ามาใช้งานได้สบายๆเลยนะฮะแต่ว่า ในเรื่องของ โดยรวมเนี่ยมันกล้องหน้าน่าจะแคบไปสักเล็กน้อยนะฮะเพื่อนๆต้อง ถือไกลๆนะฮะหรือใช้ตัวเขาเรียกว่าอะไร gimbal ก็ได้นะครับตรงนี้ ประมาณนี้
โอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้าตัว Nubia แซด หกสิบ เอส Pro ตัวนี้นะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะอันนี้เอามาให้แนะนำสำหรับคนที่มีbudget ไม่มากชอบเล่นเกมแล้วก็ถ่ายรูปบ้างนะฮะตัวนี้แอดถือว่า recommend เลยนะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ ในรายละเอียดอย่างที่แอดบอกไปขั้นต้นนะครับผมโอเคครับสำหรับเจ้าตัว แซด หกสิบ เอส Pro นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ต้องเช่นเคยนะถ้าอยากให้แอดมีมือถือดีๆอย่างนี้มือถือแปลกๆใหม่ๆเข้ามาให้กับเป็น เพื่อนๆเป็นข้อพิจารณากันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะฮะจะได้เจอได้ได้ทันท่วงทีสำหรับวันนี้ แซด หกสิบ เอส Pro ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ